เอาล่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูประจำชั้นของเธอไม่อยู่นะ วันนี้ครูจึงรับอาสาเข้ามาสอนแทน ได้ข่าวว่านักเรียนห้องนี้มีแต่ตัวจี๊ดๆกันเลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แหละ เจอกับครูดูเรื่อง เดี๋ยววิชาแรกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนภาษาไทยกัน ครูจะไม่เขียนบนหน้ากระดานให้นักเรียนออกมาอ่านหรอกค่ะ แต่ครูจะพูดให้เรียนพูดตามครูให้ถูกต้องนะคะ เอาละเริ่มกันเลย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา
กล้วยตานีปลายหีเหี่ยว หิ้วหีไป หิ้วหีมา
นี่มันใช่ที่ไหนล่ะ นี่ขนาดครูพูดนำแล้ว พวกเธอยังพูดเพี้ยนกันอีก พวกเธอนี่มันสอนยากสอนเย็นจริงๆเลย นั้นเอาแบบนี้ครูจะถามตรงๆเลยละกัน ใครโง่บ้างยืนขึ้น แหม มีแต่คนฉลาดกันทั้งนั้นนะ นักเรียนห้องนี้ ก็เป็นซะแบบนี้ไง เวลาครูถามอะไรก็ไม่มีใครกล้ารับความจริง ครูจะถามอีกรอบ ใครโง่บ้าง ยืนขึ้น เธอใช่ไหมที่ชื่อเด็กชายจ่อย เธอยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเธอฉลาดน้อยที่สุด เธอถึงได้ยืนขึ้น
เปล่าครับคุณครู ผมก็แค่ไม่อยากเห็นครูยืนอยู่คนเดียวครับ ผมจึงยอมโง่เป็นเพื่อนครูครับ
ว้าย
อี จี จี จี